ไปครับ สวัสดีอีกรอบหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวไหนๆก็มาแล้ววันนี้เรามาทำความสะอาดกล่องล่อผึ้งโพรงป่าที่ ผึ้งเขาหนีรังไปนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับวิธีการ เอาผมตั้งไว้ตรงนี้3กล่องนะครับหนีรังไป1กล่องครับ หนีไป1อาจจะเป็นเพราะ หลายๆสาเหตุนะครับ ทั้ง พวกต่อพวก มดพวกแมลงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำความสะอาดกล่องนี้กันครับ ก่อนอื่นต้องเปิดดูนะครับเปิดดูก่อนว่า มีอะไรไหม เนี่ยครับท่านผู้ชม หนีไปแล้ว เนี่ย เสียดายมากเลยนะครับเขาก็หนีรังไป ก็ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ทำความสะอาดซะนะครับ ทำความสะอาดรัง โอ้โหเห็นไหมฮะ ผู้ชมเห็น ศัตรูไหม ทั้งจิ้งจกแล้วก็ ปีเตอร์ เผาอย่างเดียวครับ เผาให้ น้ำผึ้งเนี่ยเขาซึมเข้าไปในผิวไม้เลยนะครับ เป็นการทำความสะอาดนะครับเผาให้หมดเลยนะครับ สิ่งแปลกปลอมทั้งหลาย เผาเผาเผานะครับ ทำความสะอาดใหม่ เผาทั้งปากทางเข้าด้วยนะครับ แบบนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ ไข่ผึ้งในการทาอีกแล้วนะครับเพราะว่าเขามีกลิ่นของฟีโรโมนผึ้งเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับก็ทำความสะอาดไว้รอครับท่านผู้ชม ก็แค่นี้แหละนะครับ พอเสร็จแล้วก็ ทำความสะอาดครับ ผึ้งเขารักความสะอาดครับท่านผู้ชม สะอาดแล้ว โอเคแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปิดกล่องเหมือนเดิมนะครับ ปิดกล่องให้เรียบร้อยแล้วก็ตั้งไว้เหมือนเดิม ข้อดีของการทำกล่องแบบปิดฝาข้างมันดีอย่างนี้แหละครับ แล้วก็ รัดไว้เพราะว่าหน้าฝนเดี๋ยวลมแรงครับ เรียบร้อย ตั้งไว้รอนะครับ นี่เสียหาย ก็เสียดาย ครับ เราทำความสะอาดกล่องที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปดูกล่องที่ สองที่สามกันนะครับที่ผึ้งเขาหนีรังไป ตั้งไว้ในบ้านนี้แหละครับ ตามทฤษฎีเขาบอกว่าน้องผึ้งเขาก็จะกลับมาทำรัง ที่เดิมหรือบริเวณเดิมนะครับ เราก็เตรียมไว้นะครับกล่องนี้ก็ หนีไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับ หนีไปแล้วเช่นกันเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เปิดฝาข้างนะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ เนี่ย เราก็ทำความสะอาดครับ ทำความสะอาดแบบเดิมเลย จริงๆถ้ามี อะไรนะ คล้ายๆกับ เด็กมาขูด ก็จะดี นะครับแบบนี้แล้วก็เผาเห็นไหมฮะ โอ้อยากใยแมงมุมมาทำรังเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็ทำความสะอาดครับเผา เตรียมไว้รอเลยนะครับ ขาดไม่ได้เลยแก๊สกระป๋องกับไฟแช็ก เพิ่งถอยมาใหม่เนี่ยถอยมาเช้าเนี่ย ของเก่ามันก็ชำรุดเสียหายไปนะฮะ เผาไป พวกแมลงพวกมดพวก อยากย่มอยากใยแมงมุมอย่างเงี้ยครับแล้วก็เผาไว้ คราวนี้เราก็เผาให้มันซึมเข้าไปในเนื้อไม้เลย รังนี้ผึ้งเคยมาอยู่อาศัยแล้วนะครับเป็นกล่องเป็นรังที่ เราค่อนข้างที่จะหวง <laughs> ไม่ใช่ลำพังเฉพาะผมหรอกนะครับทุกคนที่เขา ล่อผึ้งหรือคนที่เลี้ยงผึ้งโพรงป่าเขาก็จะหวง กล่องที่ผึ้งเคยมาทำรังแล้วนะครับ เผาโอเคถ้า คิดว่าสะอาดแล้วก็โอเคนะครับ ต่อไปก็ใช้ แปรงปัด ไม่ได้ผึ้งเขาชอบสะอาดครับท่านผู้ชม มั่นใจละสะอาดแล้วก็โอเคนะครับสะอาดและปลอดภัยแล้ว ก็โอเคนะครับแล้วก็ ปิดเสร็จก็ ตั้งไว้เหมือนเดิมนะครับ ฤดูนี้อาจจะไม่มีผึ้งมาทำรังนะครับแต่ว่าเราก็ทำทิ้งไว้ครับตั้งทิ้งไว้ เผื่อเขาจะแยกรังนะครับ เผื่อเขาจะแยกรัง เราก็ ถือโอกาส รอเขานะครับทำความสะอาดบ้านรอเขา เดี๋ยวเขาก็มานะครับ ความสุขของคนเลี้ยงผึ้งก็จะประมาณนี้ใช่ไหมครับ เห็นไหม นี่ ตั้งไว้ โอเคเสร็จไปแล้วนะครับ กล่องที่2ไปเดี๋ยวไปดูกล่องอื่นๆกันครับแบบนี้ไม่ได้เลยครับท่านผู้ชมแบบนี้นะครับ แบบนี้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่า มดเขาขึ้นง่าย มดเข้าไปอยู่ไปทำรังได้นะครับเราต้องอย่าให้มี กิ่งไม้หรือ ใบไม้นะครับมา โดนบริเวณเสานะครับ อันไหนที่มันมีก็ต้อง จัดการนะครับ เนี่ย โหมดเลยนะครับ มดแดง ไม่ได้นะครับมีไม่ได้ ห้ามมี ห้ามมีนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าข้างในจะมีอะไร เพราะว่ามันมีมดแดงไงครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะมดแดงทั้งนั้นเลย มดแดงทั้งนั้นเลย บางทีผึ้งเขาก็มาสำรวจแล้วมาเจอมดนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะ กลับไปบอก ประชากรในรังได้นะครับ ไม่มีโอกาสได้กลับไปบอกเพื่อน ก็ตายอยู่นี่แหละนะครับ เป็นอาหารของมดไปเลย ดูนะครับ กล่องนี้ มดเพียบเลยนะครับ ทำความสะอาดครับ ก็เผาครับ ตรงนี้ผึ้งยังไม่เคยอยู่ครับ ตรงนี้นะครับ กล่องที่น้องผึ้งยังไม่เคยอยู่ ทำความสะอาดไว้รอ เดี๋ยวใกล้ฤดู การล่อผึ้ง หรือช่วงที่ น้องผึ้งเขาขยายรังจริงๆอ่ะเราจะต้องมา ทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับรวมถึงการ ฝังฟีโรโมนนะครับ การ วางฟีโรโมน การฝังฟีโรโมนนะครับ ผมทำฟีโรโมนสำหรับ ล่อผึ้งไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำมา ฉีดมาพ่นนะครับ หลอกล่อให้น้องผึ้งเข้ามาทำรัง เราต้องมั่นใจนะครับว่ากล่องเราสะอาดปราศจากศัตรูผึ้ง จิ้งจกตุ๊กแกก็สำคัญนะครับ เสร็จแล้วก็ปัดกวาดทำความสะอาดตาม ระเบียบ สะดวกดีครับเป็นฝา เปิดฝาข้างเนี่ย เสร็จแล้วแล้วก็ปิดนะครับ ปิด มัดไว้ เราค่อยมาลุ้นกันนะครับ เรียบร้อย เห็นไหมฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ใกล้ๆนี้ตรงนี้อีกกล่องหนึ่ง ตรงนี้อีกกล่องหนึ่ง ตรงนี้กล่องนี้ก็ยังไม่มีผึ้งมาทำรังนะครับ แต่ก็ ลองเปิดดูทำความสะอาดดู ยุง ยุงเยอะ นะว่าทายากันยุงแล้วนะ เนี่ย กล่องนี้ เอาไปปัดกวาด เห็นไหมก็มีจิ้งจกอะครับ ไม่ได้เลยจิ้งจกเนี่ย ถ้าเราไม่มาทำความสะอาดมันก็จะสกปรก ก็เผาครับเผา เอาปากทางเข้าไว้ เสร็จเรียบร้อยก็ปิดไว้เหมือนเดิมครับท่านผู้ชม ความสะดวกของการทำกล่องปิดฝาข้าง ผมชอบมากเลย ผมเคยใช้กล่อง เปิดฝาบนละมันไม่ค่อยสะดวกนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกล่องถัดไปครับ